พี่พี่ฟางเอาอะไรมาฝากเมลอนเหรอพี่ฟางเอาอะไรมาฝาก โอ้โห อาหารหมา
ให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลยให้หมดโอ้โหให้เมลอนเลียก่อนเมลอนชอบไหม ขอมือขอมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เขาละเขาละเขาละ เอออ่ะดู
ดมดูดิดมดูดิโอ้โหกินใหญ่เลย กินใหญ่กินใหญ่อ่ะอ่ะ อ่ะพี่ฟางเทให้น้องกินหน่อยเร็ว
ขอมือหน่อยขอมือขอรอบขอรอบนึงขอรอบ
มือมือมือ
เออข้างนอกข้างนอกข้างนอกเออเก่งไป
อืมขอเธออ่า
อร่อย
โอ้โห กินหมดแป๊บเดียว <laughs> อย่าแย่งหนูนะ อย่าแย่งหนู อย่าแย่งหนูนะ อย่าแย่งหนูนะ เออ อร่อยเลยค่ะคุณแม่ แม่มีอีกไหม มีอีกไหมคะ หนูหิว พอแล้วลูกวันนี้กินแค่นี้นะ
หนึ่ง
ลดน้ำหนักหน่อยนะ
หนึ่ง
เดี๋ยว อร่อย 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 ไปแล้วพี่ฟางไปไหน หนูไปด้วย <laughs> พี่ฟาง พี่ฟาง มาดูหนูก่อน
ดีแล้ว
หนูขออีก พี่ฟางหนูขออีก แล้วพี่ฟางไม่ให้หนูไม่ยอมนะ หนูไม่ยอม
มันชอบมัน พอแล้ว
อืม
มี